สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ หลายๆท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตาเคยเจอกันในซูมที่มีการประชุมทางด้านงานวิชาการของมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะทั้ง กรรมการบริหารประสานงานวิชาการ แล้วก็บางครั้งผมก็เข้าไปแทนอาจารย์แป้งในบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็เคยเจอกันในเวิร์กช็อปอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องของ แนวคิดทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริหารหลักสูตรนะครับ รวมทั้งอาจารย์รวิอาจารย์วรัตน์ด้วยนะครับ ก็คงจะ คุ้นเคยกันบ้าง แต่บางท่านก็อาจจะเพิ่งรู้จักกันวันนี้นะครับ ก็คงจะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน ทีนี้ที่มาของวันนี้ที่เราได้มาพบกันเนี่ยครับ เกิดจากที่คณะบริหารธุรกิจ ตอนแรกเราปรับปรุงหลักสูตรของปริญญาโทสามหลักสูตรไปแล้วในตอนปีหกห้า แล้วเราก็พบว่า เอ๊ะ เราเพิ่งทำหกห้าไปกำลังเริ่มใช้ปีแรก แต่มันมีบางอย่างที่เราอยากจะปรับใหญ่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อยากจะใช้หกเจ็ด แล้วพอเรากำลังเขียนเขียนใกล้ๆจะเสร็จ เทมเพลตใหม่มา อ่า เทมเพลตใหม่มาที่เราเจอกันเนี่ยแหละนะครับ แล้วเราก็ติดขัดปัญหาเรื่องของ การเขียนในหัวข้อต่างๆ รวมทั้งในเรื่อง positioning ด้วย จริงๆ เรื่องของ positioning เนี่ยครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่ของภาควิชาการตลาดเราเลย แล้วมันเป็นเรื่องอยู่ในสายของการตลาดอยู่แล้ว แต่ด้วยความสงสัยว่าทำไมต้องมีสองแผนภาพ ก็เลยยกหูหาสำนักพัฒน์ นะครับ พอเรายกหูหาสำนักพัฒน์เพื่อจะทำความเข้าใจว่าจากสิ่งที่เราเข้าใจอยู่เนี่ยกับสิ่งที่สำนักพัฒน์คาดหวังคืออะไร พอคุยไปคุยมาสำนักพัฒน์บอกว่า จะเชิญภาควิชาการตลาดเป็นวิทยากรได้ไหม แทนที่เราจะได้คำตอบเรากลายเป็นผู้ต้องมาให้คำตอบครับ นะครับ อันนี้คือที่มาของวันนี้ แล้วก็คงเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าพวกเราไม่ได้ทำหลักสูตรปรับปรุงหกเจ็ดที่ต้องยื่นเสนอเนี่ย เราก็คงยังไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้หรอก เราก็อาจจะยังไม่สนใจเทมเพลตด้วยซ้ำนะครับ แล้วของเราก็มีปตรีต่อด้วยหกแปดอีกสองหลักสูตรที่ต้องปรับปรุงนะครับ แล้วหกเก้าอีกหนึ่งหลักสูตร ก็คิดว่าไหนๆทำแล้วคงต้องเป็นทิศทางแล้วก็คุยไปด้วยกันจึงเกิดวันนี้ขึ้น อันสิ่งที่เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ประเด็นแรกก็คือแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของ positioning นะครับ ว่ามันใช้ยังไง มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วถ้าเราจะเอามาใช้ในการนะประเด็นที่สองเนี่ยเอามาใช้ในการกำหนด positioning ของหลักสูตรเนี่ยทำยังไง และแผนภาพที่จะต้องเขียนในเล่มเทมเพลตที่ต้องส่งสำนักพัฒน์และส่งบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ จะเป็นยังไงก็คงเป็นสิ่งที่ เราจะแลกเปลี่ยนกันวันนี้นะครับ คงเป็นความคาดหวังที่น่าจะตรงกันนะครับ แล้วก็วันนี้ดีใจมากที่มีอาจารย์วันธิดาเข้ามาด้วยนะครับ ในส่วนของ วิชาการของบัณฑิตวิทยาลัย อย่างน้อยหลักสูตรบัณฑิตศึกษาของคณะเราที่เข้าไปเนี่ย เวลาที่อยู่ในที่ประชุมก็ที่ประชุมจะเข้าใจในประเด็นนี้แล้วแล้วก็ อาจารย์หมอใจก็เจอกันอยู่ประจำนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าไม่ได้ทักทายครบทุกท่าน นะครับ ผมขอใช้เวลาช่วงแรกสั้นๆประมาณสัก สิบถึงสิบสอง นาทีคุยที่เป็นภาพรวมของธุรกิจแล้วก็การตลาดที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรซะก่อน แล้วหลังจากนั้นอาจารย์รวิจะใช้ประมาณ สิบ นาทีในการเลคเชอร์แล้วเราจะเริ่มเวิร์กช็อปในส่วนแรกเลยนะครับเราจะเลคเชอร์สลับเวิร์กช็อปเป็น short lecture นะครับเราเป็นเวิร์กช็อปย่อยๆสามครั้งนะครับ งั้นส่วนแรกเนี่ยครับถ้าเรานึกถึงตัวเล่มหลักสูตรที่เราจะต้องเขียนซึ่งสมัยก่อนที่เราเรียกว่ามคอสองแต่สมัยใหม่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นอะไรนะครับเล่มรายละเอียดของหลักสูตรใช่ไหมครับ อันนั้นก็คือเขียนในเชิงของอ่าตัวหลักสูตรแต่ถ้าเราพลิกมามองอีกมุมหนึ่งว่า ถ้ามันคือแผนธุรกิจของธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งล่ะ หลักสูตรหนึ่งหลักสูตรเป็นธุรกิจหนึ่งธุรกิจ อาจารย์คิดว่ามันมีประเด็นสำคัญอะไรบ้างอาจารย์มีไอเดียอะไรบ้าง อาจารย์ไม่จำเป็นต้องตอบผมออกมานะครับอาจารย์มีคำตอบอยู่ในใจแล้วแหละ จริงๆแล้วถ้าเรามองแบบนี้ว่าเป็นธุรกิจ ก็น่าจะต้องใช้เครื่องมือที่ทำให้เรามองเห็นภาพรวมของธุรกิจอาจารย์หลายท่านคุ้นเคยเครื่องมือตัวนี้อยู่แล้วและบางท่านเคยเข้าเวิร์กช็อปกับทีมพวกเราด้วยนะครับคือตัว Business Model Canvas วันนี้เราไม่ได้ลงรายละเอียดของ Business Model Canvas ทั้งหมดแต่เพียงแต่จะเล่าให้อาจารย์ฟังว่า มันคือเครื่องมือในการที่จะ ทำความเข้าใจกับธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งในระยะเวลาอันสั้นแล้วมองเห็นภาพรวมที่มันปะติดปะต่อกัน โดยที่มันมีทั้งหมดเก้าช่องแต่วันนี้หลักๆเราจะเน้นแค่สองช่องนะครับคงไม่ใช่ทั้งเก้าช่องแต่ผมให้เห็นภาพรวมก่อน ส่วนอีกหลักสูตรหนึ่งในสัปดาห์หน้าที่ทีมของคณะบริหารธุรกิจอีกหนึ่งทีมที่จะคุยเรื่องของต้นทุนเนี่ย ต้นทุนของหลักสูตรเนี่ยจะอยู่ที่สองช่องด้านล่างนะครับ งั้นช่องที่เราจะคุยกันวันนี้คือสองช่องที่มีสัญลักษณ์อยู่เนี่ยแหละครับแต่มันครอบคลุมสี่ช่องแรกที่เป็นมิติของการตลาด เขามิติของการตลาดก็คือจะหาลูกค้าคำว่าลูกค้าของหลักสูตรสมัยก่อนนู้นนานมาแล้วตั้งแต่ผมเป็นอาจารย์ใหม่ๆเขาก็บอกว่า มหาวิทยาลัยมี ภารกิจในการผลิตบัณฑิต นั้นผลิตบัณฑิตให้ใครผลิตบัณฑิตให้นายจ้างนายจ้างคือลูกค้าสมัยก่อนเขามองแบบนั้น แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนายจ้างเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ตัวลูกค้าคือคนที่เข้ามาเรียนแล้วมีความสุขเขายังอยู่กับเราก็คือตัวผู้เรียนนั้นเราเปลี่ยนมิติในการมองว่า ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายๆกลุ่มสามารถเป็นลูกค้าเราได้ทั้งหมดรวมถึงภาคธุรกิจที่จะ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนแบบสหกิจศึกษาหรือว่า Work Integrated Learning อะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็คงจะสามารถจัดเป็นลูกค้าได้เช่นเดียวกันรวมทั้งองค์กรที่ส่งคนเข้ามาเรียน นั้นในที่นี้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าใครคือลูกค้าของเรา ในช่องที่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นคือคือคือ Business Model Canvas มันแปลกนิดนึงคือเขาไม่ได้เรียงจากซ้ายไปขวาเขาเรียงกระโดดช่องนะครับคือเริ่มจากลูกค้า แล้วลูกค้าจะได้อะไรจากธุรกิจนั้นหรือหลักสูตรนั้น นั้นพอบอกลูกค้าจะได้อะไรจากธุรกิจนั้นๆเขาคาดหวังตัว คุณค่าอะไรนั้นธุรกิจเรามีคุณค่าอะไรเสนอให้ลูกค้า และในการเสนอคุณค่าให้ลูกค้านั้นเนี่ยจะติดต่อเชื่อมโยงกับลูกค้าด้วยช่องทางหรือวิธีการอะไร เช่น การประชาสัมพันธ์หลักสูตร การส่งมอบหลักสูตรที่เรามีการเรียนการสอนออนไลน์นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ จะ รักษาสัมพันธ์กับลูกค้าเรายังไง อย่างเช่นนึกถึงหลักสูตรปริญญาตรีสี่ปีเนี่ย เขาต้องทนเรียนกับเราขอถอนคำพูดนะครับ ไม่ใช่ทนนะครับ เขาจะมีความสุขกับการเรียนกับเราสี่ปี นะครับอันจะต้องมีกิจกรรมสัมพันธ์กับเขามีการ รับฟังและแก้ปัญหาให้ลูกค้า อันส่วนนี้คือเรื่องของการจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ อันภาพตรงนี้คือภาพของการตลาด เพียงแต่วันนี้เราจะคุยกันแค่สองช่องแรกก็คือ เรื่องของใครคือลูกค้าและ เราจะมีคุณค่าอะไร ซึ่งคุณค่าอะไรตรงนี้คือสิ่งที่จะเอาไปกำหนด positioning ก็คือเป้าหมายของเราวันนี้จะเขียน positioning ใน template ของหลักสูตรนะครับ ส่วนงานหลังบ้านสามช่อง คือเรื่องของกิจกรรมที่ทำนั่นกิจกรรมการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนานักศึกษากิจกรรมอะไรต่างๆที่มี resource ที่ใช้ทั้งตัวอาจารย์ตัวห้องแลบ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและอีกมากมาย partner ที่ใช้ partner ที่ต้องมีองค์กรสภาวิชาชีพหรือว่า หน่วยงานที่จะเข้ามาสนับสนุน guest speaker ที่เข้ามานะครับอันส่วนนี้เราไม่พูดถึงในวันนี้ ด้านล่างสองช่องอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับคือเรื่องของต้นทุนของหลักสูตรแล้วก็เรื่องของรายได้ความคุ้มค่าคุ้มทุน อันอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรต่อไปในสัปดาห์หน้าสำนักพัฒน์ฝากประชาสัมพันธ์ว่ายังมีบางวันที่ยังไม่เต็มนะครับติดต่อสอบถามได้ อ่ะคราวนี้เราลงลึกในส่วนของ Marketing นิดนึงผมไม่ พูดนานกับเรื่องทฤษฎีตรงนี้เอาแค่ keyword ที่ไฮไลท์เลยว่า ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการทำ Marketing อะครับตัวสีฟ้าตอบสนองความต้องการต้องรู้ความต้องการของลูกค้าโดยการสร้าง นำเสนอแลกเปลี่ยนสิ่งที่มีคุณค่ากับลูกค้า นั่นคำว่าสิ่งที่มีคุณค่าตัว value ตรงนี้ครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า value proposition ที่เราจะเอาไปกำหนด positioning และเพื่อจะทำ marketing ได้สำเร็จกระบวนการในการบริหารการตลาดอันนี้มันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องอยู่สองประเด็นคือประเด็นแรกเป็นเรื่องของการจัดการ demand ก็คือทำให้มีคนเข้ามาเรียน แล้วก็สร้างสัมพันธ์เพื่อให้เขาเรียนต่อจนจบ กับส่วนที่สองก็คือเรื่องของการสร้างแล้วก็การที่เราเก็บรวบรวมคุณค่าจากลูกค้ากลับมาสู่ องค์กรของเราสู่หลักสูตรของเรา ผมจะขอขยายความ bullet ข้างล่างก็คือเรื่องของ value ที่จะเอาไปกำหนด positioning เพราะจริงๆแล้วในทางการตลาดนะครับเขามีกระบวนการอยู่ตรงนี้ห้าขั้นตอน จริงๆกระบวนการห้าขั้นตอนตรงนี้ในภาพรวมในวิชาทางด้านการตลาดเราใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการคุยกันกับนักศึกษานะครับ แต่ผมจะย่อให้อาจารย์ภายในสองนาที ผมเชื่อว่าอาจารย์ตามผมทันนะครับกับสองนาทีนี้ในภาพรวมนะครับว่าในการที่เราจะสร้างคุณค่าและจัดการคุณค่าสำหรับลูกค้าเนี่ยขั้นที่หนึ่งคือเราต้องเข้าใจลูกค้าก่อนรู้ว่าลูกค้าคือใครลูกค้าต้องการอะไร พอรู้ว่าลูกค้าคือใครคือต้องเขาต้องการอะไรแล้ว เราจะได้คิดกลยุทธ์ที่จะใช้การตลาดเป็นตัวขับเคลื่อน นั้นในที่นี้ก็คือในเรื่องของหลักสูตรก็คือเราต้องมีหลักสูตรที่ตอบโจทย์เขาเตรียมไว้ละกลยุทธ์ที่เกี่ยวกับหลักสูตร จริงๆแล้วในสองขั้นตอนนี้ครับในการทำหลักสูตรตั้งแต่ดั้งเดิมนานมาแล้วเราก็ทำอยู่ก็คืออะไรครับ ขั้นที่หนึ่งอาจารย์ต้องหา วี โอ ซี หา วี โอ เอส ต้องไปสัมภาษณ์ผู้ใช้บัณฑิตไปดูเทรนด์ของตลาดใช่ไหมครับดูแนวโน้มการใช้แรงงานในภาคอุตสาหกรรมว่าต้องการสาขาไหนความเชี่ยวชาญอะไรนั่นคือขั้นตอนที่หนึ่งปกติอาจารย์ก็ทำอยู่แล้วครับในการทำทำหลักสูตรนะครับ ขั้นที่สองก็คือการเขียนตัวเล่มหลักสูตรคือตัวมคสองเดิมนั่นแหละนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้ว แล้วขั้นที่สามก็คือเริ่มที่จะไปประชาสัมพันธ์รับสมัครใช่ไหมครับเริ่มที่จะปฐมนิเทศเขาทำกิจกรรมให้เขานั่นคือขั้นตอนที่สามก็คือการที่เราทำกิจกรรมการตลาดเพื่อจะทำให้คุณค่ามันเกิดขึ้นจริง นั้นข้อขั้นตอนที่สองคือสิ่งที่เขียนไว้ในเล่มขั้นที่สามคือสิ่งที่เราทำจริง แล้วขั้นที่สี่เนี่ยก็พยายามที่จะรักษาเขาไว้ทำตัวชี้วัดเรื่องความพึงพอใจหรือเรื่องอื่นๆไป สี่ขั้นตอนนี้คือสิ่งที่ทางธุรกิจหรือทางตัวหลักสูตรพยายามจะทำเพื่อให้กับผู้เรียนเพื่อให้กับลูกค้า เมื่อเราได้ทำตรงนี้แล้วขั้นที่ห้า เป็นคุณค่าที่เราได้คืนกลับจากลูกค้าแล้วครับเช่นอะไร นักศึกษาหรือบัณฑิตของเราไปแข่งขันประกวดชนะและทำชื่อเสียงให้คณะ มีผลต่อการที่ทำให้เราได้คนอื่นเข้ามาเรียนเพิ่มเติมถูกไหมครับ เรามีศิษย์เก่าที่เก่งๆแล้วกลับมาเป็นวิทยากรให้กับเรา เรามีศิษย์เก่าที่อยู่ในสถานประกอบการแล้วรับเด็กเราเข้าไปฝึกงานใช่ไหมครับอันตรงนี้คือคุณค่าที่เราได้คืนกลับมาจากการที่เรามีลูกค้าและดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี นั้นจริงๆแล้วในการบริหารจัดการหลักสูตรกับแนวคิดทางการตลาด มันก็คือเรื่องที่สามารถไปด้วยกันได้ นะครับ วันนี้เราไม่ได้เน้นทั้งหมด เราสนใจสองขั้นตอนแรกครับ ก็คือขั้นตอนการเข้าใจลูกค้า แล้วก็ ทำเล่มหลักสูตรออกมาซึ่งในส่วนของเล่มหลักสูตรก็คือเรื่องของ positioning ที่เราเป็นโจทย์ของเราในวันนี้ ตัวทฤษฎีสำคัญของการตลาดที่เกี่ยวข้อง คือสามคำที่อยู่บนสไลด์ครับ segmentation targeting แล้วก็ positioning นะครับเรื่องนี้จริงๆแล้วในทางการตลาดมันมีมาประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีแล้วแหละไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกเราสามคนอาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆท่านพอจะรู้จักอยู่บ้างแต่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของบางท่านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสงสัยตรงไหนสามารถถามแทรกได้เลยหรือไม่ก็ถามเพิ่มเติมในช่วงเวิร์กช็อปได้นะครับ อ่ะเรามาขยายความ ในทาง Marketing เนี่ยครับเรื่องของ เอส ที พี ปริญญาตรีเราต้องสอนต่อเนื่องสามวิชา ให้เด็กเริ่มรู้จักพื้นฐานตอนปีสองลงลึกตอนปีสามลงมือทำให้ได้จริงตอนปีสี่ นะครับปริญญาโทใช้ประมาณสองวิชา เป็นเรื่องที่ถือว่ายากมากๆของ Marketing แต่ผมเชื่อว่าหลังจากสามชั่วโมงนี้อาจารย์น่าจะมีไอเดียแล้วก็ทำได้ในส่วนหลักสูตรของอาจารย์นะครับ อ่ะสองขั้นตอนแรกมันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันครับก็คือขั้นตอนแรก segmentation เนี่ยเราพยายามจะแบ่งกลุ่มคนที่จะเป็นลูกค้าเราเป็นกลุ่มๆเพื่อเราจะเข้าใจเขาอย่างชัดเจน นั่นแปลว่าในที่นี้เราก็คงต้องดูว่า ผู้เรียนที่จะเข้ามาสู่หลักสูตรของเรานั้นเนี่ยถ้าเราจะแบ่งเขาเป็นกลุ่มๆเราจะเห็นกลุ่มอะไรบ้าง ความหมายในที่นี้ก็คือ จริงๆแล้วเราสนใจคนทุกคนใครมาสมัครเราก็รับหมดนะครับ แต่เวลาเราทำการตลาดหรือดึงดูดเขาเข้ามาเนี่ยถ้าเรามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน ทิศทางของหลักสูตรเราก็จะชัดเจนไปด้วยแล้วเราก็มีความสามารถในการแข่งขัน อาจารย์ลองนึกถึง ธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งสมมุติว่าเราขายผงซักฟอกเนี่ย นะครับถ้าเป็นธุรกิจขายผงซักฟอกเราผงซักฟอกสูตรเดียวซักผ้าได้ทุกชนิดทุกแบบ จริงๆมันก็ได้ แต่ถ้าบอกว่าคนกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มคนที่ทำงานเช้ายันเย็นมีเวลาซักผ้าแค่กลางคืนแล้วก็ไม่อยากให้ผ้าเหม็นอับเราเริ่มมีผงซักฟอกอีกหนึ่งสูตรเพื่อตอบโจทย์เขาใช่ไหมครับเพราะความต้องการของเขาไม่เหมือนกันนั่นแหละทำไมเราต้อง segmentation ทำไมเราต้องเข้าใจผู้เรียนของเราเป็นกลุ่มๆเรามีทั้งเด็กเก่งเด็กไม่เก่งเด็กที่มี passion อยากเรียนเพื่อไปเป็นคนที่ทำงานในราชการคนที่ทำงาน ในภาคธุรกิจและคนอยากมีธุรกิจของตัวเอง สามกลุ่มนี้ความต้องการและวิธีคิดของเขาไม่เหมือนกันเราจึงต้อง segmentation นะครับและหลังจาก segmentation แล้ว เราดูซิหลักสูตรเราจะไปทางไหนเราก็จะไปทำในขั้นตอนของ targeting ก็คือเลือกว่าใครคือลูกค้าของเรา ในการที่เลือกว่าใครเป็นลูกค้าของเรามันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นความชำนาญของอาจารย์ในหลักสูตรนั่นเอง อ่า ที่จำนวนที่นั่งที่เรารับเด็กได้อย่างเช่นมันอาจจะติดขัดเรื่องพื้นที่ในห้องแลบใช่ไหมครับศักยภาพในห้องแลบแต่ในบางสาขาวิชาอาจจะไม่มีในส่วนนี้เราดู demand ของตลาดว่ามีมากน้อยแค่ไหน เราดูซิว่าสิ่งที่เราเสนอสอดคล้องกับความต้องการของเด็กหรือเปล่า มีทางเลือกของหลักสูตรอื่นในประเทศไทยและในต่างประเทศที่เป็นคู่แข่งไหมรวมถึงในแพลตฟอร์มออนไลน์ นะครับงั้นตรงนี้ก็คือเราก็พิจารณาเลือกว่าจะเลือกใคร เพื่อจะทำให้หลักสูตรเรามีโฟกัสที่ชัดเจน ทีนี้มีคำถามที่ตามมาว่าแล้วเราเลือกหลายๆกลุ่มได้ไหมคำตอบคือได้ครับเช่นในหลักสูตรเดียวกันอาจจะมีหลายแขนงวิชาใช่ไหมครับหรือเผลอๆในคณะเดียวกันแยกเป็นหลักสูตรที่แตกต่างกันคนละหลักสูตรเลยก็ยังได้อันนี้คือการมองภาพรวมของธุรกิจว่าพอเราวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเราควรจะมีกี่หลักสูตรแต่การมีหลายหลักสูตรเอ๊ะอาจารย์เราพอตามเกณฑ์ไหมอ่ะงั้นเราจัด priority ว่าเราจะให้กับหลักสูตรไหนก่อนถ้างั้นเราทำให้ความต้องการหลากหลายมาเป็นแขนงวิชาภายใต้หลักสูตรเดียวกันไหม แทนที่ต้องใช้อาจารย์จำหลักสูตรจำนวนหนึ่งที่เยอะขึ้นเราก็ลดลงใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการโดยใช้เอามาเชื่อมโยงกับแนวคิดของ เอส ที พี นะครับ เดี๋ยวเวิร์กช็อปที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์รวิจะลงในส่วนของตัว S กับตัว T นะครับงั้นตอนนี้ผมพัก S กับ T ในภาพรวมไว้ตรงนี้ก่อน และเมื่อผ่านหลักสูตรผ่านเวิร์กช็อปที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว จึงจะมาลงในเรื่องของ positioning เพราะถ้าจะทำ positioning ได้ต้องเข้าใจลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยว positioning จะทำให้หลักสูตรเรามีจุดเด่นโดดเด่นยังไง และสื่อสารออกไปยังไงเราค่อยกลับมาคุยกันในส่วนนี้ นะครับงั้นเดี๋ยวอาจารย์รวิจะเริ่มจากช่องของ customer segment ก็คือ targeting แต่ก่อนหน้านั้นมีงานหลังบ้านก็คือต้องคิด segmentation ก่อน เมื่อได้แล้วจึงจะไปทำ positioning โอเคครับเชิญ